นี่ฮะก็
จากคอนเสิร์ต
อ่า
สอนสุพรรณโชว์นะฮะ
สวัสดีครับผม
นะคืนนี้พบกันแน่นอนเลยทีเดียว
มาจากไหนครับลุงครับเป็นยังไงบ้าง
มาจากอุตรดิตถ์ครับ
ส่วนในวันพรุ่งนี้เวลาเก้านาฬิก
มาจากอุตรดิตถ์
ครับ
วันนี้มากันกี่คนครับ
าโดยประมาณ
มาสองคนกับแฟน
นะฮะ
แม่
จะ
มา
บ้าน
ได้
มาสองคนเลย
ครับ
นำ
เดินทางจากออกจากบ้านมากี่โมงเนี่ย
องค์กฐินพระไตรนะฮะ
เกือบเที่ยงแล้ว
ทำการแห่พระไตรกฐิน
อ๋อมาถึงที่นี่เกือบเที่ยงนะฮะ
มาถึงบ่ายเนี่ย
นะเวียนรอบอุโบสถของทางวัดกวาง
สักบ่ายสามอ่ะ
อ๋อบ่ายสาม
ทองในช่วงเวลาประมาณเก้านาฬิกา
เป็นยังไงบ้างนะครับทำยังไง
นะฮะเราจัด
ได้
ถึงเกิดแรงบันดาลใจในการเดินทางมาไกลขนาดนี้
รถแห่อย่างมหึมาอย่างใหญ่โตเลยนะฮะ
รักน้องต้นข้าวอยู่แล้ว
รักน้องต้นข้าวอยู่แล้วอ
นะจัดเตรียมเอาไว้แล้ว
ได้
ืม
นะมาร่วมกัน
นะครับ วันนี้เป็นเวทีแรกไหมครับที่ที่มาฟัง
นะจองเป็นเจ้าภาพพระไตร
เวทีแรกอะ
เสียง
นะจองเป็นเจ้าภาพ
เพิ่งมาดูเวทีแรกอะ
เวทีแรกเลยเสียงสดๆนะ
นะกฐินร่วมบุญกันนะฮะวันพรุ่ง
แต่ดูในยูทูบตลอด
อืม
นี้ นะหลังจาก
เป็นยังไงครับช่วยเล่าให้ฟังหน่อยถึงทำไมถึงทำให้เราหลงรักน้องถึงขนาดเนี้ย
นะ เวียนรอบอุโบสถเสร็จเป็นที่เรียบร้อย
เสียงนี่
จ้า
สุดยอดอะไม่มีใคร
ณเวลาสิบเอ็ดนาฬิกา
ใครเทียบได้แล้ว
ครับผม
เราจะได้ทำการ
ในบรรดา
ทอด
อายุขนาดนี้ไม่มีแล้วในประเทศไทยไม่มีแล้ว
กฐิน สามัคคีนะเสร็จเป็น
อ๋
ที่จะเทียบ
ที่เรียบร้อยแล้วจะ
อ
เท่าน้องต้นข้าวอะ
ได้กราบพระรัตนานิมนต์พระคุณเจ้า
เสียงดีกว่าบางทีดีกว่านักร้องอาชีพอีกบางทีนะ
อืม
ฟังแล้วชื่นใจ
ฟังแล้วชื่น
นอนหลับทุกวัน
<laughs> ชอบทั้งสองท่านเลยนะครับทั้งคุณ
โอ้
นะฮะที่จะทำการแสดง
ยายแล้วก็เอ่อคุณตานี่ใช่ไหมฮะ
เป็นเป็นเป็นปู่เป็นย่ากันแล้วเออ
พระธรรมเทศนา
เป็นปู่เป็นย่าแล้ว
เนาะเออ
อายุเท่าไหร่ครับ
ธรรมาสด้วยกัน
หกสิบเจ็ดแล้ว
หกสิบเจ็ดอืม
นะฮะหกธรรมาสวันพรุ่งนี้
ก็ยังไม่เยอะ
เป็นปู่แล้วเนาะ
พระนักเทศนักเลง
เป็นปู่ละเป็นปู่ละ
เออต้นข้าวก็เป็นหลาน
นะฮะมากันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวหกธรรมาส
เป็นพาเป็นหลาน อ่ะ วันนี้คาดหวังอะไรบ้างวันนี้มามาชมดนตรีสดๆ
นะใครที่เป็นเอฟซีของพระนะฮะพระก็มีเอฟซีนะเดี๋ยวนี้ไม่
โอ้ ดูตัวเป็นๆสักครั้งก็ยังดี
อยากเห็นตัวจริงสักครั้งหนึ่
ธรรมดา นะพระ
<laughs> ได้
งนะครับ
อาจารย์ลาห
หลังจากชมมานานติดตามมานาน
ู พระอาจารย์ตี้พระอาจารย์
โอ้ตามตั้งแต่สมัยแรกแล้ว
อืม
แคมป์ นะพระอาจารย์
สมัย โดนเป็นยิงทุนนะเนาะ
ครับผม
กุ้ง
แต่ครั้งแรก
อยากจะ
นะพระ
เลย
ฮะ
อาจารย์เสือพร้อมกระทั่งพระอาจารย์พีนะฮะ
อยาก ถ้า น้องต้นข้าวชมคลิปนี้อยากจะเอ่อคลิปคลิปนี้อยู่อยากฝากอะไรถึงน้องต้นข้าวบ้างครับ
นะทั้งหกรูปด้วยกัน นะที่จะทำการ
อ๋อไอ้ให้น้องต้นข้าว
นะแสดงพระธรรมเทศนามหาเวสสันดร
แต่งตัวงี้ดีแล้วครับไอ้แต่อย่าใส่กระโปรงเลย
สิบสามกันหนึ่งพันพระคาถา
อืม ให้แต่งตัวแบบนี้ดีแล้วใส่
ใน
เออ
กางเกงยีนเสื้อ
วันพรุ่งนี้ก็ขอ
เอ
ยืดหรือว่ากางเกง
อ
ประชาสัมพันธ์ให้
เสื้อ
บางที
ทราบ
แบบเนี้ย
ตอนนั้นใส่กระโปรงผมเห็นแล้วมันไม่ค่อย
ทุกคนทุกท่านนะฮะ
เนาะแบบตอนเวลา
อืม
สำหรับ
นั่งรับพวงมาลัยมันไม่ค่อยสวยอะไร
ท่านที่จะ จับจองเป็นเจ้าของ
อ๋อ
อ่า
ตั๋ว
แดดเดียวแต่มันก็ไม่เป็นไรครับ
นะที่จะเข้ามานั่งยัง
ครับผม
แต่แต่งตัวงี้ดีแล้วครับ
เก้าอี้ นะฮะรอสักครู่
น้องต้น
เพราะ
หนึ่งแล้ว
ข้าว
เพราะ
กันเพราะ
เนี่ย
ต้อง
ว่าพระเดชพระคุณท่านพระครู
ฮะ
คอยรับพวงมาลัยรับอะไรเนาะเออคล่องแคล่วหน่อยถ้าใส่กระโปรงใส่อะไรไม่ค่อยดีอย่างนี้ดีแล้วครับ
วาทีพัชรโสพล นะหรือว่าท่านพระอาจารย์ราชันนะฮะเดี๋ยวท่านจะมาลงมา
อืม ครับผม
พูดคุยกับเราสักนิดหนึ่งทำความเข้าใจกับเรา
แล้ว เราดูใน อ่าโทรศัพท์เนี่ย
นะด้วยตัวเองเลยนะฮะด้วยตัวเองเลย
น้อง เป็นยังไงบ้าง
โอ้
นะ
โห
นะขอความเข้าใจนิดหนึ่งนะฮะรอนิดหนึ่งแล้วกัน
สุดยอดสุดยอด
ครับผม
พ่อคุณแม่คุณนั่งรอก่อนแล้วกันเนาะ
ไม่ไม่มีใครเทียบได้แล้วพูดพูดง่ายๆแล้ว
นะฮะอย่าเพิ่งยืนเลยแล้วกัน
อืม
อย่างที่เขาพูดกันจริงๆอะ
สงสารครับเมื่อยขาเมื่อย
ตั้งแต่พุ่มพวงจากไปเนาะสามสิบกว่าปีแล้วเนี่ย
จ้านั่งเก้าอี้ก่อนแล้วกันนั่งนั่งพักก่อน
เออ
ครับผม
เดี๋ยวหลังจากที่พระเดชพระคุณท่านมาปุ๊บเดี๋ยวให้เราให้ลุก
เนี่ย หนูต้นข้าวจะมาแทนนี่แหละ
อ
ยังไงก็ไม่ต้อง
ืม
อ่าจริงๆผม
กลัวนะฮะแถวหน้ายังไงเป็นของเราแน่นอนเลยรอบข้างเนี่ย
ผมตามพุ่มพวงมาใช่ไหมตั้งแต่ พุ่มพวงตาย
จ้า แต่ตอนนี้ยังมีคนมาจองน้อยอยู่ไม่เป็นไร
สามสิบ สามสิบกว่าปีแล้วเนาะ ลูกผมเกิดใหม่ๆพอดีสามสิบประมาณสามสิบสองสามสามปี
นะฮะนั่งตามอัธยาศัยก่อนแล้วกัน
อืม
แล้วตอนนี้เงียบไปเลยเนี่ยเพิ่งมาเพิ่งมาตาม <laughs> น้องต้นข้าวนี่ครับ
ครับ นะเปลี่ยนกันไปอาบน้ำนะฮะแต่ผมคงไม่อาบแล้วนะวัน
เพิ่งมาตามน้องต้นข้าว
สามสิบปีที่แล้วอะ
นี้ผมเคยอาบมาทุกปีอยู่แล้ว
ครับผม
ครับ
อืม
หาไม่ได้แล้วเด็ก
ขนมตาลก็อร่อย
เอ่อมหัศจรรย์เลยพูดง่าย
เจ้านี้อร่อยมาก
ได้ฟังเสียงน้องรู้สึกว่ากระชุ่มกระชวยเลยนะฮะ
โอ้โหชุ่มมาช่วย
มีเรี่ยวมีแรงเลย
มีเรี่ยวมีแรงไง
เหมือน
ไปหลังวันนี้
นอนหลับสบาย
นอนหลับสบาย ถ้าวันหลังไม่ได้ชมไลฟ์สดรู้สึกยังไงบ้าง
โอ้ก็ดูเทปเก่า
<laughs>
ดู ดูไอ้ที่ เออตั้งแต่สมัยแรกๆอะไรนะ
อ๋อ
น่าชื่นใจ
เออ
เออก็มีความสุขนะ
โอ้ความสุขเอา
เออ
นะฮะ
ตั้งแต่ดูสมัยที่สี่สิบเอ็ดมั่งรักพุทธพวกอะไรมั่งไงโอ้ยชื่นใจ
ใช่ใช่
อืม
ตั้งใจมา
โอ้เสียงไม่มีใครเกินนะยิ่งได้คู่กับแจ็คกับไอ้ดวงตานะโอ้โหนี่
ชมน้องต้นข้าว นะในระยะประชิดเลยนะฮะ เดินทางมากันจากสถานที่ใกล้ก็ดีไกลก็ดีนะฮะ
อ๋อ วันนั้นที่วัดอ่าพังตุได้ฟังไหมครับ
ไม่ได้ไปครับ
ไม่ไม่ได้ได้ฟังทางไลฟ์สดไหมอ่าคนแบกรักต้นฉบับน้อง
นะยังไงแล้ว นะขอขอบคุณทุกคนทุกท่านด้วยกันแล้วกัน
ได้ฟังแล้วที่ว่าไลฟ์สดอะเนาะแล้วก็ไอ้ที่ใน
ครับผม
ครบรอบห้าห้าสิบสมัยอะ
ฮะ
แจ็คกับไอ้ดวงตานะโอ้โห ไม่มีให้เกินละ
ครับผม
ชื่นใจชื่นใจ
ครับผม
ถ้าไม่ได้ฟังต้นข้าววันไหนแต่ดูอีสองชุดเนี่ย
อ๋อฟังย้อนหลังเอา
ย้อนหลังในในในนี้มี
ทำทำให้จิตใจเรามีความสุข
จะโอ้นอนหลับสบายฝันดี
นอนหลับ เปรียบเหมือนน้องท่าเนี่ยเป็นอ่าเสียงเนี่ยอ่าบำบัดจิตใจ
เออจริงๆอะเรื่องนี่ถามพวกยายพวกอะไรนี่มาจากนครไทยมาจังหวัดเลยก็มีเนี่ย
เออ เออฮะหลายท่านก็ถามมาแล้วฮะ
เนี่ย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 ยายมาจากนครไทยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ๋อ
นครไทยใช่ไหม
เออแล้วก็
กำแพงเพชรมั่งนครไทยมั่งนะโอ้ยนะมา
เออ
ผมถามเมื่อกี้โอ้บอกยายมาไงแล้ว นะ
ครับผม
แพงเพชรมาอะไรเยอะแยะ
อ่าเอาเอาเอา ก็เอาขอบคุณลุงมากครับยังไงขอให้มีความสุขในเสียงเพลงนะครับของเราต้นข้าวขอบคุณครับผม
ก็เฝ้าต้นข้าวจนจบปริญญาแหละ
อืม ขอบพระคุณครับ
ขอให้จบปริญญาแหละจะเฝ้าถึงตอนนั้นแหละ
ครับผม อ่ะนี่
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับคุณลุงครับผมอ่ะนี่ฮะ
เออปวดขา
เออนั่งก่อนครับตามสบายเลยฮะเออดีฮะ เอฟ ซี มาจากอุตรดิตถ์โอ้ไกลไกลไหมนะเห็นลุงบอกว่าเดินทางมาถึงบ่ายสามตั้งแต่เที่ยงนะครับก็น่าจะไม่ไกลเท่าไหร่เนาะ เออ นี่ฮะ อ่ะนี่ครับ ก็มา
เดี๋ยวเดี๋ยวเขามีที่
ทักทาย
เขายังไม่ได้ขายเลยไม่ใช่เหรอ
ขอนิมนต์เทวารักษ์ที่ศักดิ์สิทธิ์สิงสถิตทั่วขดเขินเนินสิงข้อน
เอฟซี ทุกคนทุกท่านนะครับหน้าเวทีเนาะ โอ ยนะครับ
ทั่วสมุทรสุดล่านภาดอนมาอวยพรให้กับทุกท่านที่มาร่วม
เอาทุกคนครับบรรยากาศ เวลานี้นะครับก็
ในงานฉลองกฐินสามัคคีของวัดวังทองท่านพระอาจารย์ราชันวิโย
นี่นะฮะคือเสียงจาก เอฟซี คนที่
จองก็จองหน้า
หรือที่เรารู้จักในนามพระครูวาทีพัฒนโสภณ
บอกน้องต้นข้าวนะครับก็โอ้มา
ซึ่งวันนี้นะฮะก็เป็น
จาก
นั่งจองหน้าไม่ได้
วงดนตรีสอนสุพรรณนะครับ
ฮะ ได้ที่ยังครับผม
ยังเลยเขายังไม่ขายบัตรใช่ไหม
โรนะฮะรำวงย้อนยุค
อ๋อเขายังไม่ขายบัตรกำลังอันนี้ขายบัตรกันอยู่
ศิษย์ของหลวงปู่ดุสิตนะฮะ
เรานั่งจองไว้ก่อนได้
อ๋อ
จากวัดไผ่แขกสุพรรณบุรี
ไม่รู้เหมือนกัน
เออเขาบอกว่ามาก่อนนั่งหน้ามาช้านั่งหลังนะ
สำหรับค่ำคืนนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคุณพ่อคุณแม่ครับวันนี้พบกับน้องต้นข้าวสุปรียา
เออ เนี่ยครับมาก่อนนั่งหน้ามาช้านั่งหลัง
อย่างที่พี่พจน์โฆษก เสียงทองได้ประชาสัมพันธ์ไปรอสักครู่นะฮะรอสักครู่นะ รอสักครู่ตอนนี้ท่านพระอาจารย์ ก็กำลังคุยกับญาติโยมกับเจ้าภาพแป๊บหนึ่งนะฮะขอเวลา
นี่ครับเอาเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กัน
ที่จะได้จำหน่ายตั๋วนะครับ
นะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์
รอสักครู่หนึ่ง
มานาสตอรี่นะครับนี่คือคอนเสิร์ตสอนสุพรรณโชว์
ก็ต้องขอประทานอภัย พ่อพ่อแม่แม่เอฟ ซี ของน้องต้นข้าวด้วยนะที่ให้ท่านยืนรอ
น้องต้นข้าวขึ้นแสดง
ต้องขอกราบประทานอภัยทางคณะกรรมการวัดแทนท่านพระอาจารย์ด้วยนะครับ
นะครับขึ้นร้องเพลงก็สองทุ่มนะครับ
ที่ให้ท่านมายืนรอรอสักครู่นะฮะ
ในฟอรัมวงเนาะ บรรยากาศโอ้ยเห็นความรักของพ่อพ่อแม่แม่นะครับที่มีต่อน้องต้นข้าวนะครับ
สำหรับท่านที่ จะจับจอง เก้าอี้นะฮะเป็นของตัวเองสำหรับนั่งชมน้องต้นข้าวสุปิยา
รักจริงๆนะครับไม่รักก็คงไม่เดินทางไกลขนาดนี้
วันนี้แม้กระทั่งลุงหนวดนะฮะลุงเจ
นะครับหลายคนมาหลายร้อยกิโล
ลุงหนวดคนโคราชคุณดังสดเมืองพิจิตรก็เป็นเอฟ
นะครับเพื่อมาชมคอนเสิร์ตน้องต้นข้าวเนาะ
ซี น้องต้นข้าวมานั่งมารอตั้งแต่
เนี่ยครับบรรยากาศหน้างาน
บ่าย
โอ
สาม้โมงแล้ว
นะครับโต๊ะก็ประมาณพันตัวมาก่อนนั่งหน้ามาช้านั่งหลัง
ตอนนี้นะฮะ ตอนนี้ก็เวลาสิบหกนาฬิกาห้าสิบห้านาทีนะครับ
เออ
ก็ขอต้อนรับคณะศรัทธาทุกท่าน
นี่ครับ ประมาณนี้แหละเออยูทูบตรงไหนไม่รู้
ที่เป็นเจ้าภาพ ท่านทุกคนตลอดทั้งพ่อค้าแม่ขายนะฮะที่ได้
เออ
มาร่วม
เอาละครับทุกคนครับ
สร้างสีสันนะครับงานวัดถ้าไม่มีร้านค้ามันก็
บรรยากาศหน้างาน นะครับเสียงจาก เอฟ ซีนะครับ
เหมือนขาดสีสันนะครับซึ่งงานนี้นะฮะไม่ใช่งานเล็กๆงานใหญ่
หน้าเวทีหลายคนก็คงทราบแล้วถึงความรู้สึกที่มีต่อน้องต้นข้าวเนาะ
นะครับนะ เพราะว่าวันนี้เราได้รับ
วันนี้ก็ มา
เชิญนะฮะท่านพระอาจารย์ประพันธ์ดริโย ท่านได้ติดต่อประสานงาน
นี่ฮะ ดูหน้างานให้ทุกคนได้ชมได้ดูกัน
น้องนักร้องท่านจะว่าไป
ฝากกดไลค์กดแชร์มานาสตอรี่ด้วยครับผม
แล้วตอนนี้ถือว่า จะว่าเบอร์หนึ่งก็คงไม่แปลกก็คงไม่ผิดนะฮะ
วัดกวางทอง นะพิษณุโลกเวลานี้
น้องต้นข้าวถือว่าตอนนี้มาแรงมากนะ